สูบบุหรี่มา 40 ปีครับ ตอนนี้อายุผม55 ปีหยุดสูบยาเวอร์วันที่3 สิงหาคม 2557 เหตุผลในการเลิกคือผมอีตาย คือบอกตรงๆว่าอีตายนี่
ก็พูดมาไม่รู้แต่ใดตั้งแต่เริ่มแต่งงานว่าเลิกให้เลิกแต่เขาก็ไม่เลิกเราก็ว่าเขาหัดมาตั้งแต่อายุ14 10 ถึง 16 ปีให้เขาเลิกปลื้อ
ก็ผมเริ่มสูบบุหรี่มาตั้งแต่อายุประมาณ 20อะครับ เวลาจะดูดบุหรี่ก็ต้องไล่เพื่อนอสมทุกคนก็เป็นผู้หญิงเขาก็ไล่ไปดูดไกลๆนี่เวลามาประชุมแต่ละทีผมก็นู่นออกไปข้างนอกนู่น มันก็อึดอัดเหมือนกันนะเคยพยายามครับบางทีเลิกได้สักเดือน2 เดือนนี้แล้วมาถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วเลิกทำไมอ่ะ แล้วก็ดูดอีก
ตัวของผมเองที่ว่าผมได้ดูด บุหรี่มัน นาน ซึ่งทีนี้เวลาเราไปนั่งทำกิจกรรมที่ศาลาจะเห็นว่า ทางอสมก็มาติด ป้ายรณรงค์หรือบุหรี่ซึ่งก็เลย ลองเล่ที่ว่าเราทำตัวเองตัวของเราว่าเรา จะเหลือได้ไหม
เมื่อก่อนนะครับในซอยนี้ก็จะมีคนสูบบุหรี่แล้วมีคนกินเหล้าโดยปกติของชาวบ้านในตัวไป แต่พอมาประมาณ3 ปีที่แล้วครับก็เกิดเจ้าของบ้านไม่สูบบุหรี่ทุกคนทุกหลังคนนอกที่มาเขาก็จะรู้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติว่าเข้ามาในซอยนี้แล้วเนี่ย จะไม่มีคนสูบบุหรี่เป็นสมาชิกอยู่ในซอยนี้ก็ ประมาณ28คน มีบ้านจำนวน8หลังแล้วก็บ้านทุกหลังเป็น บ้านที่ปลอดบุหรี่หมดครับไม่มีเจ้าของบ้านคนไหนที่สูบบุหรี่ครับ ตั้งแต่เริ่มออกจากตองเมมาเลยครับไม่เคยแตะต้องเรื่องบุหรี่ครับเพราะว่าเอ็นคุณปอสูบแล้ว เอ๋ยกินเหล้าเอ๋ยกินเหล้าแบบนี้จะมีอาการตลอดก็เลย ตั้งปฏิญาณตนว่าจะไม่แตะบุหรี่แล้วก็เหล้า ตอนนี้ได้ลูกแต่งงานได้ลูกแล้วก็ลูกก็ภูมิใจกับที่ว่าลูก14 ปีแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องนั้นเลยครับ
อ๋อเรื่อง Facebook นะครับผมก็เมื่อก่อนผมก็เล่นไม่เป็นนะครับก็ถามหลานหลานก็สอนให้เล่นก็พอดีมีอยู่คนหนึ่งนะครับก็ขอเป็นเพื่อนมานะครับได้มีวันหนึ่งนะครับผมถามเขาว่า เขาดูดบุหรี่ไหมเขาก็บอกว่าไม่ดูดผมก็มาคิดอีกทีหนึ่งว่าทำไมอ่ะ เราอายุปูนนี้แล้วยังต้องดูดบุหรี่อยู่ทำไมมันวุ่นวายเวลาจะไปไหนไม่มีบุหรี่ก็ต้องไปหาซื้อไปหาอะไรมันยุ่งยากเอาตอนนั้น คุยกันนานแล้วเขาก็ขอเรียกผมว่าพ่อครับผมก็โอเคเลยก็เรียกพ่อลูกพ่อลูกกันตลอดผมก็บอกว่าโกยาช่วยบอกพ่อให้เลิกบุหรี่ได้ไหมเขาก็เขียนมาว่า พ่อครับพ่อเลิกบุหรี่เพื่อผมนะครับผมก็โอเคลูกผมพ่อจะเลิกให้ลูก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับผมก็เลิกบุหรี่ พอคิดจะไปดูดอีกผมก็คิดถึงคำพูดที่ขอร้องเขา ถ้าหากไปดูอีกก็อายครับ
20 กว่าปีแล้วครับปลูกมา วันหนึ่งก็เกือบครึ่งซองได้ตอน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกนี่ก็บางที จุดบุหรี่สูบด้วย ขี่รถมือเดียว แล้วก็สูบบุหรี่ มันมีควันลูกไอ้คนที่นั่งข้างหลังน่ะจะโดนควันเพราะว่าลมมันพาไปข้างหลัง แต่คนที่นั่งหน้าเนี่ยจะโดนไฟ
ก็บังเอิญวันนั้นดิฉันภูมิใจกับเสื้อตัวสีเขียวนี่มากนะคะ เพราะว่าวันนั้นได้เสื้อเขียวนี้แล้วก็ใส่ มาประชุมบนอำเภอคือตั้งกา บอกกลับไปตึงกันเขาหนังกันหลายคนตึงบอกเขาว่าโดเด่นย่าเมียมึงงั้นใส่เสื้อเขียวมาแล้วกูต้องยกขึ้น เพราะว่าเสื้อเขียวนี่คือบอกให้รู้ว่าคือนี่คือกาเนี่ย ตึงกาไม่ต้องบอกกันไม่ต้องพูดกัน ตึงกาเตียน ในรายอันเมียอยู่หนึ่งคน อาของดิฉันเอง ถึงกา พูดเป็นคนพูดแล้วก็พอนี้พอว่าหลังจากวันนั้นพอว่าวันหลังเรามาจุ่มลาวตึงอาแกจะมาอยู่ที่บ้านตลอดตึงแกว่าเมียมึงไปลาวเออตึงเดียนยาว่าครับ ตึงกาแกว่าปันนี้ตั้ง มึงกับกูเรามาตากันถ้าว่ามึงเหลือได้กูกับกูเหลือกัน คือพอหลังจากนั้นสามีเขารับคำท้าของอาแต่แล้วก็เขาก็เลิกกันมาทั้งสองคน ซึ่งงานนี้เป็นงานที่น่าภูมิใจมากนะแล้วก็ตั้งใจว่าคือภูมิใจทำได้ไม่ทำได้กับคนอื่นก็ไม่รู้แต่ว่าคือทำได้กับคนใกล้ตัว
ก็มีคุณหมอที่รพสตค่ะ ไปที่ห้องประชุมอบรมพูดถึงโทษพิษภัยของบุหรี่และ ยาเสพติดต่างๆค่ะ เพราะว่ามีพ่อสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้าเป็นบางครั้งค่ะ ก็อยากจะให้พ่อลดบ้างค่ะ และก็ที่สำคัญอยากจะให้เลิกด้วยเลยค่ะ
ก็ได้เสนอแนวคิดขึ้นว่า เอาอย่างนี้ดีไหม เราจะจัดกิจกรรมหยอดกระปุกกัน ผู้ปกครองบางท่านจะมาบ่นให้ฟัง การใช้จ่ายเงินทองไม่ค่อยสะดวก เงินไม่ค่อยมีอุปสรรคทางการเงินเกิดขึ้น จากตัวเราเอง ยังไงครับคุณครู คุณพ่อสูบบุหรี่วันละเท่าไหร่ครับ2 ซอง ซองละเท่าไหร่ครับ75 2 ซองเป็นเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
โดนสอบสวนทุกครั้งหลังจากรับกระปุกไปแล้วทุกวันสอบสวนว่าพ่อวันนี้พ่อรับอะไรมามั่ง เหล้ากี่เป๊ก เอาบุหรี่กี่มวนทำมาทุกวัน รู้สึกว่าอึดอัดใจตัวเอง แค่นี้นะพ่อนะสิ้นเดือนแล้วหนูเอาไปครูตรวจแล้ว
ผู้ปกครองหลายคนนะคะก็ออกมาพูดประมาณว่า เราไม่เคยรู้เลยว่าเดือนหนึ่งเราเสียค่าบุหรี่ไปเท่าไหร่แต่พอเห็นว่าลูกทำลูกเขียนลูกบันทึกว่าเดือนนี้ ค่าบุหรี่ไป 5,000 6,000 ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เห็นตังที่เป็นตังปลอมอยู่ในกระปุกเนี่ยก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยรู้สึกว่าเรามีความจำเป็นต้องลด
จากการที่เราเริ่มกิจกรรมโรงเรียนกิจกรรมนี้ไปก็คือปัญหาที่เราพบก็คือจะเห็นว่าจะมีผู้ที่จะลดละเลิกบุหรี่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในที่ร่วมโครงการ 40 คนของนักเรียนก็คือจะมีการ เลิกบุหรี่ไปเลยนะครับ2คนนะครับแล้วก็จะมีลดน้อยลงก็อีกหลายๆคนนะครับและที่สำคัญก็คือในบ้านของแกนนำของแกนนำเองก็คือจะมีบุคคลใกล้ตัวก็คือเมื่อก่อนมีทั้งเหล้ามีทั้งบุหรี่ตอนนี้บุคคลในบ้านของแกนนำของอสม.ก็คือจะเลิกบุหรี่ไปเลยนะครับ
เลิกคือตัดสินใจเลิกคือหยุด ใส่มาได้ประมาณ50 กว่าบาท กับ60 บาท แล้วก็เลิกเลย ก็สงสารลูก
รักษาสุขภาพตัวเองเพื่อว่าอยากจะอยู่กับลูกนานๆตามที่ลูกขอไว้ ให้สัญญา ว่า โอกาสข้างหน้า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยถ้าก็จัดรอบของอสม.ผมจะเป็นตัวแทนของหมู่ที่หนึ่งเนี่ย ไปรับเกียรติบัตรแทนว่าเนี่ยเป็นผู้เลิกขาด ให้สัญญากับลูกว่า ปล่อยพ่อไปสักระยะหนึ่ง ก็ไม่มากแล้ว เพื่ออยู่กับลูกนานๆให้ลูกได้สบายใจ
ทั้งอำเภอเราต้องเสียเงินค่าบุหรี่ไปประมาณปีละ100กว่าล้านของเฉพาะอำเภอบางขันนะครับนั่นเรื่องบุหรี่อย่างเดียวยังเรื่องเหล้าอีก100กว่าล้านนะครับซึ่งมันไม่ใช่น้อยเลยรวมอบตทั้ง4อบตยังไม่เท่าเงินที่เราเสียค่าบุหรี่และเหล้าไปแต่ละปีนะครับ
ต้องขึ้นเวทีทุกเวทีที่ว่า พูดไม่คือของจบของไม่อยากให้หลายๆคนรู้ว่า ปิดปล่อยของบุหรี่แล้วให้ย้ายต่ำๆอย่างน้อยถ้าคิดกันอย่างดีอย่างน้อยคำพูดที่เราออกไป เขาก็คงได้ยินเลยต้องคิดได้ว่ายามันอันตรายซึ่งผมเล่งตรงนี้ซึ่งว่าเคยไม่ตามก็ไม่ปลื้อแต่เล่งทุกอัน กับเล่งทุกอัน
ครับเมื่อก่อนผมก็สูบบุหรี่แต่ หลังจาก น้องๆที่มาอสม.ลงพื้นที่ไป ประชุมร่วมในหมู่บ้านเขาก็ได้ แนะนำ ถึงการพิษภัยของบุหรี่ของเหล้าบุหรี่
โครงการสานสายใยเครือข่ายครอบครัวล้อมรั้วเหล้าบุหรี่ในกลุ่มนักสูบนักดื่มหน้าใหม่
คณะทำงานหลักของโครงการนะครับก็จะลงไปในพื้นที่นะครับส่วนแรกที่เราต้องทำก็คือ 1 พัฒนาศักยภาพอสมนะครับเพราะว่าอสมในจากที่ผ่านมาเราไม่เคยทำงานเรื่องเหล้าบุหรี่ในชุมชนมาก่อนนะครับเราทำในเรื่องของสุขภาพการตรวจสุขภาพการคัดกรองการทำลูกน้ำยุงลายนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องงานใหม่ของอสมนะครับอสมส่วนใหญ่ก็จะแบบว่ากลัวในเรื่องของการทำงานในโครงการเราก็เริ่มด้วยการพัฒนาศักยภาพให้เขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้รับการติดปีกติดอาวุธให้เขาจะได้ลงไปทำงานในพื้นที่นะครับในส่วนที่2ก็คือการเจาะลึกในส่วนของแต่ละโครงการว่าเขาจะทำแบบไหนเราก็จะสนับสนุนแล้วก็หนุนเสริมในเรื่องของกระบวนการวิทยากรหรือว่าความรู้สื่อต่างๆให้กับแต่ละพื้นที่ครับ
กลุ่มเป้าหมายที่เราได้คัดเลือกมาเข้าร่วมโครงการนะคะจะมีผู้ปกครองซึ่งมีบุตรหลานอยู่ในระหว่างอายุ 10-15 ปีนะคะเพื่อเราเล็งเห็นถึงว่าการป้องกันหนังสูบน้ำนี่จะได้ผลกว่าการ ลดละเลิกนะคะ
เริ่มจากหนึ่งก็คือพัฒนาศักยภาพอสมโดยดึงมาจาก6หมู่บ้าน30คนนะคะกิจกรรมที่2ก็คือ การสร้างเครือข่ายครอบครัวในชุมชนนะคะเพื่อป้องกันในเรื่องของเหล้าบุหรี่ให้กับกลุ่มนักสูบนักดื่มหน้าใหม่ของเรานะคะแล้วก็กิจกรรมที่3ก็จะเป็น การสร้างพื้นที่ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ในชุมชนค่ะ
ผมเป็นคนเคยดูดบุหรี่มาก่อนเคยดื่มเหล้ามาก่อนสาเหตุที่หยุดบุหรี่ไม่ได้เพราะการแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับแต่เป็นความตั้งใจของตัวเองเนื่องจาก สภาพครอบครัว พอเราจะจับลูกมาอุ้มแต่ละครั้งลูกจะบอกว่าเหม็นตายเลยพ่อเนี้ยทุกครั้งที่เขาอุ้มมาลองคิดดูเราจะยังดูดบุหรี่อีกไหมนะครับอีกหลายคนที่เขาบอกว่า เหตุจริงๆไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องของการแนะนำนะการดูสื่อนะเกิดจากสภาพปัญหาและสภาพชีวิตในของตัวเองนะครับ
มีหลายคนที่เลิกได้จาก เด็ก ที่ไปขอร้องพ่อแม่นะครับ ให้หยุด ให้เลิก ในการดื่มเหล้าและบุหรี่
ค่ะอยากให้พ่อลดและเลิกให้ได้เลยค่ะไม่อยากให้พ่อเป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคมะเร็ง
ได้ลูกได้
อยากให้พ่ออยู่กับหนูไปนานๆค่ะ
ได้ครับ
หนูรักพ่อนะ